สวัสดีครับ คลิปนี้ครับผมมาอยู่ที่ Toyota Arise ครับเพื่อสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดครับจากค่าย Toyota Motor ประเทศไทย รถยนต์ซีดานรุ่นยอดนิยมครับ All New Camry ครับซึ่งเดินทางมาถึงเจเนอเรชันที่ 9 แล้วครับ สำหรับการทำตลาดครับใน All New Toyota Camry ครับ ในเจเนอเรชันที่ 9 ครับจะเปิดตัวด้วยกัน 3 รุ่นย่อยครับ เริ่มจากรุ่น HEV Smart ครับแล้วก็ HEV Premium แล้วก็เกรดท็อปสุดครับ HEV Premium Luxury ซึ่งแต่ละรุ่นครับจะแตกต่างกันในแง่มุมของการตกแต่งภายนอกภายในรวมถึงออปชันต่างๆครับ ส่วนในวันนี้ครับเราจะพาชมกัน 2 รุ่นย่อยครับ คันนี้ก็จะเป็นในเกรดของ HEV Premium ซึ่งเป็นเกรดรองท็อปนะครับ พาชมรูปลักษณ์โดยรวมแบบรัวๆนะครับกับ Toyota All New Camry ในรุ่น Premium เกรดรองท็อปนะครับรายละเอียดการตกแต่งก็เป็นในสไตล์ All New ครับใหม่หมดทั้งคันนะครับในส่วนของรูปลักษณ์เนี่ย ก็ต้องบอกว่าโดดเด่นทันสมัยมากขึ้นครับเมื่อเทียบกับรุ่นเดิม ตัวชุดไฟหน้ารูปทรงก็สวยงามทันสมัยนะครับโดยพื้นฐานเป็นแบบ LED Projector พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED นะครับตัวกระจังหน้าก็ออกแบบได้รับกันครับดูสปอร์ตดูล้ำสมัย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุด ด้านข้างตัวถังนะครับมาพร้อมกับล้ออลลอยแบบ two-tone ขนาด 18 นิ้ว ขนาดนะครับ 235 45 R18 ก็รูปทรงค่อนข้างสวยงามผสมผสานความหรูหรากับความสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันด้วยนะครับกล้องก็ติดตั้งบริเวณกระจังหน้าด้านหน้านะครับแล้วก็กระจกมองข้างรวมถึงด้านหลัง ในเกรดรองท็อปนะครับรุ่นนี้ก็ยังเป็นหลังคา panoramic sunroof ที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าด้วย ส่วนด้านท้ายรถนะครับตัวชุดไฟก็ออกแบบใหม่มีดีไซน์ที่รับกับชุดไฟหน้านะครับมีเส้นโค้งเว้าสวยงามครับเป็นแบบ LED เต็มระบบนะครับ จริงๆรุ่นรองท็อปเนี่ยออปชั่นต่างๆการตกแต่งต่างๆเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกับรุ่น Premium Luxury พอสมควรนะครับ พาชมภายในห้องโดยสารของ All New Toyota Camry ในเกรดรองท็อปเกรดพรีเมียมนะครับ ชมกันแบบรัวๆนะครับ ในส่วนของการตกแต่งภายในรวมถึงการอัปเกรดออปชันต่างๆ ในรุ่นพรีเมียมโดยรวมเท่าที่สังเกตด้วยตาเปล่าครับ ถือว่าออปชันเนี่ยจัดมาเต็มระบบการดีไซน์ต่างๆเนี่ยแตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างชัดเจนนะครับ จุดเด่นของเขาก็จะเป็นในแง่มุมของการดีไซน์มีลูกเล่นแบ่งสัดส่วนการใช้งานได้อย่างลงตัว ตัวแผงแดชบอร์ดนะครับดีไซน์ค่อนข้างสวยงาม ตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black นะครับตัดกับเส้น ตัวเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ชุดหน้าจอจะเป็นสัมผัสชุดใหม่ครับขนาด 12.3 นิ้ว นะครับตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย นอกจากการเชื่อมต่อต่างๆครับ ในจอชุดนี้ครับก็จะแสดงผลกล้องมองภาพรอบคันอย่างชัดเจนนะครับ ต่ำลงไปก็จะเป็นชุดปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับแบ่งโซนการใช้งานได้อย่างลงตัวเลยครับ แล้วก็ บริเวณคอนโซลกลางนะครับ ก็จะติดตั้ง Wireless Charger มาให้ด้วย แล้วก็ USB Type C ถึง 3 จุดนะครับ ถัดมาก็เป็นชุดเกียร์อัตโนมัติ eCVT หลังคันเกียร์ก็จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานทั้ง Eco Normal Sport Auto Brake Hold มีนะครับ แล้วก็โหมด EV สำหรับขับขี่ด้วยไฟฟ้าครับเรียกว่าออปชันในเรื่องของการใช้งานการขับขี่เนี่ยก็ จัดมาครบนะครับ ในโซนผู้ขับนะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะเป็นแบบ 3 ก้าน ควบคุม Toyota Safety Sense นะครับบริเวณก้านด้านขวาอย่างครบถ้วนนะครับ ตัวชุดแผงหน้าปัดก็จะเป็นจอ Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วนะครับ แสดงข้อมูลการขับขี่ แสดงการสถานะการทำงานของระบบไฮบริด สามารถเซตค่าการขับขี่ต่างๆ ได้อย่างชัดเจน นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับหลังคาเขาก็จะเป็นแบบ Panoramic Sunroof นะครับ มีม่านเปิดปิดด้วยไฟฟ้า นะฮะแล้วก็หลังคาเนี่ยสามารถเปิดได้ด้วย นะครับ ตรงนี้ดีครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นรองท็อปในเกรดพรีเมียม แต่ก็ให้ข้าวให้ของมาค่อนข้างครบถ้วนเลย นะครับ ทั้งหมดก็เป็นออปชันในเบื้องต้น ส่วนรายละเอียดทั้งหมดทั้งภายนอกภายในออปชันต่างๆ ทั้งหมดนะครับ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ นอกจากความเปลี่ยนแปลงนะครับ ในแบบ All New หรือ Model Change ใน Toyota Camry รุ่นนี้ครับ เขาจะขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ครับ ที่ได้รับการพัฒนาล่าสุดนะครับ โดยพื้นฐานของเครื่องยนต์ครับ ก็จะเป็นแบบ Atkinson Cycle ขนาด 2.5 ลิตรนะครับ รหัสของเครื่องยนต์เนี่ย A25A FXS นะครับ แบบ 4 สูบ 16 วาล์วครับ Dual VVTi กำลังของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 186 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 121 นิวตันเมตรนะครับรองรับน้ำมันเชื้อเพลิง E20 ประสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าซิงโครนัสนะครับกำลังของมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่100แรงม้าแรงบิดสูงสุดมอเตอร์อยู่ที่208 นิวตันเมตรตัวแบตเตอรี่ของ Camry ไม่ว่าจะเป็นคันนี้ครับเป็นรุ่นพรีเมียมรวมถึง Premium Luxury ครับก็จะเป็นแบบลิเธียมไอออน เคลมอัตราความประหยัดจากโรงงานไว้ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรตามค่า Eco Sticker นะครับ ก็เรียกว่าทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในรวมถึงขุมพลังขับเคลื่อนระบบไฮบริดเนี่ยใน Toyota Camry Generation ที่ 9 เนี่ยได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมดนะครับรอลุ้นราคาครับ ปิดท้ายครับพาชมอีกหนึ่งรุ่นครับคันนี้เป็น All New Camry ในเกรดท็อปสุดครับ HEV Premium Luxury สำหรับรายละเอียดการตกแต่งการดีไซน์ภายนอกเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวพรีเมียมปกติเนี่ยถ้ามองผิวเผินเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับก็ไล่กันตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกบอกแบบใหม่ครับภายใต้แนวคิด Energetic Beauty ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ LED Projector พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ครับด้านหน้าดีไซน์กระจังหน้าเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับด้านข้างก็โดดเด่นด้วยล้ออลอยแบบ two-tone ขนาด 18 นิ้ว ตัวล้อเนี่ยมีลวดลายเหมือนกับตัวพรีเมียมปกตินะครับหลังคาก็จะเป็นแบบ panoramic roof แบบเปิดปิดได้นะครับพร้อมม่านบังแดดไฟฟ้า ภายในจะโดดเด่นในรุ่นนี้ครับก็จะเป็นหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้ smooth leather ผสมกับหนังสังเคราะห์นะครับภายในสีทางเลือกใหม่ก็จะเป็น Yellow Brown Interior นะครับ อุปกรณ์ที่น่าสนใจ ในเกรดท็อปสุดครับมาตรวัดก็ยังเป็นแบบดิจิตอลพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 12.3 นิ้ว หน้าจอสัมผัส คอนโซลกลางก็เป็นแบบ 12.3 นิ้วเช่นเดียวกัน รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ในรุ่นนี้ครับเขาจะเพิ่มจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้ารถครับเป็นแบบ Heads Up Display พวงมาลัยเบาะนั่งผู้ขับปรับเลื่อนอัตโนมัติขณะเข้าออกจากตัวรถเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า8ทิศทาง นะครับพร้อม Memory Seat นะครับ2ตำแหน่งในโซนผู้นั่งด้านหลังในเกรดท็อปสุดเนี่ยจัดออปชันมาค่อนข้างเต็มนะครับเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังปรับพนักพิงด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็มีแผงควบคุมแบบสัมผัส ระบบดิจิตอลแล้วก็เอาใจผู้บริหารครับด้วยม่านบังแดดกระจกหลังปรับไฟฟ้าและม่านบังแดดประตูหลัง ระบบปรับอากาศเป็นแบบ3โซนแยกอิสระซ้ายขวา ลำโพงรุ่นนี้ครับในเกรดท็อปสุดครับจะเป็น JBL 9 ตำแหน่ง ส่วนระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ในเกรด Premium Luxury นะครับมาครบเต็มระบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองภาพรอบคัน ระบบช่วยเตือนการเปิดประตู ระบบช่วยเตือนขณะจอดรถ พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ที่กระจกมองข้างหรือ blind spot นะครับ สัญญาณไฟกระพริบเมื่อรถเบรกกระทันหัน สัญญาณเตือนการระยะด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุด และในรุ่นนี้ครับเพิ่มกล้องบันทึกภาพด้านหน้าด้วย พาชมกันแบบรัวๆเร็วๆครับ ไม่ว่าจะเป็น All New Camry ในเกรด HEV Premium Long Top รวมถึงคันนี้ครับ HEV Premium Luxury นะครับ เรียกว่าทั้ง 2 รุ่นมีดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้น สวยงามลงตัวมากขึ้น รวมถึงออปชันต่างๆ ในครั้งนี้ครับที่ Toyota Motor ประเทศไทยครับ อัดแน่นมาเต็มคันจริงๆครับ แบบไม่มีกั๊กเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ รอลุ้นราคาค่าตัวกันครับ โดยส่วนตัวครับผมคาดว่าราคาค่าตัวในเกรดท็อปสุดเนี่ยไม่น่าจะเกิน 1,800,000 บาท อันนี้เป็นการคาดเดานะครับ เพราะว่าจากสถานการณ์การแข่งขันไม่ว่าจะเป็นตลาดรถยนต์ไฮบริดเอง รวมถึงรถยนต์พลังงานทางเลือกอย่างรถ EV 100% เนี่ยค่อนข้างแข่งขันกันอย่างดุเดือดในครั้งนี้ครับผมเชื่อว่าโตโยต้าน่ะอาจจะมีการปรับราคาลดลงนะครับ เพื่อให้ผู้ใช้รถยนต์ไฮบริดของโตโยต้าเนี่ย สามารถที่จะครอบครองรถยนต์รุ่นนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นข้อมูลในเบื้องต้นพาชมกันแบบเร็วๆรัวๆครับกับ All New Toyota Camry Generation ที่ 9 นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของเราทั้ง 2 ช่องครับ ไม่ว่าจะเป็น Drivingplace Channel รวมถึง autoplace thailand ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ